มาในที่สุด
อ่า
เรากลับมาเล่นกันสักทีครับผมโอเคครับก็วันนี้เราก็กลับมารวมทีมกันอีกแล้วนะครับกับเกมผีนะครับเนื่องจากว่าน้องๆขอกันมาเยอะมากมากมากๆนะครับย้ำ
กลับมา
ใครผลักกูเนี่ย
<laughs>
นะน้องๆขอกันมาเยอะมากนะครับที่จริงว่าจะไม่ทำแล้วนะก็เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าก็ไม่ต้องขอมาแล้วนะเล่นต่อนะครับผมเพราะว่า
ภาคแล้วครับ
ผมไม่กลัวละมันอ่อนเกินไปนะเดี๋ยวหาเกมใหม่มาเล่นนะครับ
มันอ่อนเกินไป
แค่นั้นแหละนะครับแต่ว่าน้องอาจจะไม่ได้ดูกันวันนี้จะมาพูดกันแล้วกันว่าคลิปนี้จะทำ EP สุดท้ายนะครับผมก็อยากขอมาแล้วนะก็วันนี้ก็ทำ EP พิเศษขึ้นแล้วนะฮะ
โทษทีพี่ผมกลัวตุ๊กตา
ใช่ไหมเป้
บอกตัวเองว่าเราต้อง
เอ้
ลืมเรื่องราวที่ผ่าน
ยใคร แม้ความจริงทร
จริงมันทรมาน อย่าไปกลัวมันมันเดินทางไหนกูก็รู้หมดแหละ
เดี๋ยวผมอ่านแป๊บนึง
นี่เห็นไหม
เดี๋ยว
ไปหายเป้แล้วเลย
บอก ไม่ทำไม
เปิด
พี่มันตามผม
ห้องโถงโถง ห้องโถง
พี่ตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเค ผมว่าเราต้องร่วมมือกันว่ะแยกกันไม่ไหวละ
พี่มันตามผม
พี่มันตามผม
เฮ้ย
ให้มันตามก่อนไปพวกเราจะต้องหา
มาพัดพัดไปแล้ว
ถึงจะ
เอง
เอ้าทุกคนอยู่ไหนทุกคนไปไหนแล้ว
ลืมเรื่องแล้ว
เบนเราไปทีมด้วยกันไม่ใช่หรือทำไมเอง
ใช่แล้วกูอ้าว ไปแล้ว กูไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไอ
อ้าวก่อนไม่มี
ไอเออเนี่ย
ใครขี้วะ
เสียงนี่แบบ กุญแจพอดี
พี่
ว้าวมาแล
เมื่อกี้มังกรมันล้องนะพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ว ใครมาผลักกูตรงหน้าผีเนี่ยวะเชี่ย
อืม
เป้ มึงผลักกูทำไมเนี่ยมึงทีมเดียวกับกูวะเนี่ย
ช่วยมึง
ทุกคนอยู่ไหนวะ
ใคร
มาสักทีนะ
โอเคครับเนื่องจากเมื่อกี้หลุดนะฮะ
ใช่
อ๋อพี่ทางนี้ทางนี้
นี่เห็นแล้ว
เดี๋ยวปิดประตู
โอ๊ย
อุ้ย ตัวเธอ
เขามีอะไรกันตรงนั้น
มันมาทางนี้ทำไมเดี๋ยวจุ๊บนี้
<laughs> มาทางนี้ทำไม
อ่ะเราลองทำให้ผีงงดูปะเราทำให้ผีงงดู
เดี๋ยวพี่ไปดูคลิปผมนะ
ไม่
ปะ
กูผลักผีได้อะตอนเนี้ยกูผลักผีได้อะ
เอามึงผลักใหม่ดิมาผลักใหม่ดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวใครก็ได้ล่อมันหันหน้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรารอละไปผลักดิผลักดิ
นึง
เอามานี่
เนี่ยผลักไม่ได้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยลุงแกล้งผีเฉย
แม่งผลักผีได้
เดี๋ยวกูผลักด้วยกูผลักด้วย
เออแกล้งกันต่อไปก่อนนะแกล้งกันไปก่อนนะแกล้งกันไปก่อน
เมื่อกี้ผลักไม่ได้ผลักไม่ได้
เฮ้ยกูผลักไม่ได้ว่ะ
มึงต้องเอาตุ๊กตาเอาตุ๊กตาผีตุ๊กตาผีอันนี้ตุ๊กตาตาตัวแทนตุ๊กตาตาตัวแทนเป็น
พี่เทนอยู่ไหน ไปดีกว่า
เออได้
ไอ้มันลอยลอยแล้วลอยแล้ว
ผลัก ไอ้ลุงแกล้งผี
เขาทำอะไรกันอยู่วะตอน
เพลงผี
<laughs> มันบินไปแล้ว
เชี่ยมากูแล้ววะ
มันเดินมันบินไปแล้วอ่ะเบนมันบินแบบ
มันมาหากูมาหากูมาหากูถ้าผลักกูนะกูโกรธอ่ะ
เนี่ย หลอก
ไอ้ลุมแกล้งผีไปกูโกรธอ่ะผี
<laughs>
สมควรโกรธแล้วกู
ตอนแรกกูไม่รู้ว่ามันผลักผีได้กูเห็นไอ้กรบอกว่ามันลอยได้พี่เห็น
ห้องใต้ดินเปิดยังห้องใต้ดินเปิดยัง
เปิดแล้วพี่
โอเค
ผมหากุญแจอยู่คนเดียวเนี่ยปะโท
แกล้งพี่แกล้ง
อันนี้ก็เป็นลุมแกล้งผี
มัวแต่ลุมแกล้งผีกันอยู่
เดี๋ยว
กูต้องไปหาไฟแช็ก
เออเสียง
ตรงบันได
ไม่เห็นว่ะ
ไฟแช็กนี่ไฟแช็กนี่ได้ละ
พี่ผมได้เด็กเป็ดมา
โอเค
เอาแล้วหนึ่งตัว
ผี ผี
โอ้ย
ไม่นะ
หนึ่งตัวศพแรกผ่านไป ศพ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
สอง
จบ
ค่อยๆสองศพ
ผม
ตาม
ไม่ต้องไม่ใช่ผมดิ
สาม
อุ๊ยอุ๊ย
ต้องไม่ใช่ผม
ก่อนมึงโดนกินตับแน่
มันอยู่ห้องสมุดว่ะ
ศพที่สองผ่านไป
เฮ้ย
ไม่นะ
กุญแจที่ใครวะกูต้องหากุญแจก่อน
ถึงวันนี้
พี่รู้ละมันอยู่ห้องไหนมันอยู่ห้องสมุด
อีกแล้ว
มึงผลักมึงจะแกล้งกูเหรอมึงแกล้งเหรอกุญแจมา
โอเค
ขโมยแม่ง ไปแล้ว
มันอยู่ห้องสมุดนะเพื่อน
ใจร้าย
เชี่ยเลย
พี่คิดอะไรผมคิดตามเลยว่าเลย
นั่นแหละบอกเขา
เวรกรรมตามสนองกูเลยกูเพิ่งไปผลักไอเทมมาเมื่อกี้
มาป่าเนี่ย
ดีนะกุญแจที่กูเป๊ะ
ไปเช็คอยู่ไหนไปเช็ค
ก่อน
เดินมา
เผาเผาเผา
หลุด
พี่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 
เหี้ยละ
อ๋อ
พี่พี่
ปิดตู้ปิดตู้
พี่ผมได้กุญแจมาสองดอกแล้ว
ปิดตู้ดิ
ไม่ทันแล้ว
มันไม่ปิดประตูวะเดี๋ยวกูมาทางนี้เดี๋ยวกูมาทางนี้
มา
วายอ้าว
อ้าว
กูไม่ให้เปิดออกมาดิ ผีเข้าประตูไม่ได้ ไอ้เหี้ยเฮ้ยใครเปิดกูไม่ออก
สักพักมันเดี๋ยวสักพักมันไปเด้อ
ไอ้ก่อน
เอาตุ๊กตาไปแล้ว อ๋อ
กูเตอกู
เออ
ไปเปิดห้องใต้หลังคากันเลยปะ
เมื่อกี้ไม่ถ้าไม่มีใครเปิดนี่แม่งบั๊กตรงนั้นเลยนะแม่งอย่างฮา
พี่พี่พี่ มาตรงที่เดิมอ่ะ
โอ
แล้วเปิดแล้ว
้ that sound
พี่ ผีตรงที่เดิมนะ
เฮ้ยเด็กเป็ดมานี่
ติดบั๊กแหละ
basement
เอ้า
basement ไปพี่ลงมาชั้นใต้ดิน
ไปเดี๋ยว เราจะจบแบบรวดเร็วทันใจ
จบแบบรวดเร็วพี่ปะ
ไม่ได้บินหรอกเชื่อพี่ดิ
ใช่ไหมใช่ไหม มันไม่ได้ทั
ว้าว
ใช่
ว้าว
นได้แดกใครหรอกพี่เชื่อผมดิ เกมเนี่ยใครตายคนแรกเป็นหมาเว้ย
คงเป็นกูอะไร พูดเงี้ย
พูดงี้ ใส่หมวกด้วยนะ
ตายได้เป็นหมาเลย
ไปแล
ยับ้
ว
ผมก็ตกใจ อะไรวะ
ติดประตู
มาลากกันไหมใครได้มาเปิดประตูห้องใต้ดินหน่อย
ใครมีกุญแจ
ไอ้เหี้ยผีติดประตูมึงอย่าเปิดนะแค่เปิดกูด่าจริงเด้อ
ใครเปิดใครมีห้องกุญแจห้องบ้างอะห้องใต้ดิน
น่ะ น่ะ
ใครมีกุญแจห้องใต้ดินบ้างอะ
พี่มีแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูจุกผีกัน
พี่ ตา
จุกจุก
ฮอคีเนี่ยเปิดบ้านก็ได้นะ
ไปแล้ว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 
โอเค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 
ฮอคีเนี่ย ผีไหนอะ
มันติดกู
ผีไหนอะ
เนี่ยอยู่ตรง
ไปหนึ่ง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 ให้ไวให้ไว
เฮ้ย
มันปิ่งเหลวเพื่อนมันปิ่งแล้ว
ชิบหายแล้ว
ผีแปลงร่างเลย
เพื่อน
มาแล้วอย่าเอากูอย่าเอากู กูเลย
เอาแม่เผาด้วยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาเอา
ไหวแล้ว
เอ้า ใครโดนต่อวะเนี่ย
สองต่อติดกันเลยจ้ะ
ว้ายกูโดนอีกไอ้เหี้ย
แบบแฮตทริก
เอา
ปิดประตูเลย
แฮตทริก 3 ทีล้วน
เดี๋ยวนะ
เอา
triple kill เหรอ
เนี่ย triple kill
เอาเอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วอ้า
มึงอย่ามาจุกกันเลยปิดประตูปิดประตูอัดมัน อ้ายกูโดนอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ก่อนตอนนี้พี่เป็นแก top form เลย
ไม่เป็นหมาว่ะเป็น
ตลอด
พี่เป็นหมาผมรอบที่สี่พอดีเลย
มึงแบบปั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 บ
ลงล่าง
ถ้าประตูมันเปิดออกมานะผมจะกรีดอัดไมค์
เฮ้ยทำไมเธอนิ่งงั้นน่ะ
ทำไมหน้าหมองคล้ำอย่างนั้น
ประตูไม่เปิด ประตูไม่เปิดไปละ
ตาอยู่ไหนเอ่ย
หน้าหมองคล้ำ
ไปละ
มึงเผาโอ้โหมึงเผาตอนที่กูอยู่หน้ามัน
ไม่
โอ้โห
เลยทีเดียวจังหวะนี้ จำอ้าวเลยครับจำอ้าว
บอกเลยไม่มีวันพัก ไม่ให้พักสักคน
ห้ามเหนื่อยห้ามพัก ห้ามเลย
ห้ามเหนื่อยห้าม
น่ะน่ะน่ะกูโดนอีกแล้ว
ห้ามเหนื่อยห้ามพักห้ามรักห้ามบอกพี่นะจ๊ะ
ห้ามเหนื่อยห้ามพักห้ามรักหมอ
เอ้าหลอกกูซ้ำซ้อน
เฮ้ยทำไมคราวนี้เขาแฮตทริกจังวะพี่ เอาพี่
แม่งหลอกกูสองรอบติดคืออะไรวะ
เอาไปอีกครับไม่ต้องหยุดครับจังหวะนี้ฮะยาวๆกันไปเลยครับผมโต้รุ่งเลย
ห้ามหยุดนะครับห้ามหยุดเราต้องขอไปที่
มึงให้กูพักก่อนเดี๋ยวก่อนกูจะตายเยอะเกินไปแล้ว
ตาอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องได้หยุดได้พักกันเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้โต้รุ่งกันไปเลย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
ใครใครใครวิ่งตามใครไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันหลอกกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
พอมาก
กูได้ไปทำอะไรให้มึงหนีอ่ะ ตายอีกแล้วเพิ่งเกิดมาเมื่อกี้
หมดวะ
มันเป็นแผนการของพวกเราเว้ยพวกเราวางแผนไว้หมดแล้ว
เชี่ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ห้ามไหนห้ามพัก
มึงไงบอกห้ามเหนื่อยห้ามพักไงมึงโดนหลอกไป
ห้ามเหนื่อยห้ามพัก
ให้กูพักดีกว่าพวกมึงอะ พวกมึงควรโดนหลอกบ้าง
อยู่ในนี้ไหม สวัสดีครับไม่อยู่
ไม่อยู่
มารักกันไหม
ไปเสกใครบัก อุ้ยมาอีกแล้ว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 มันมาอีกแล้ว
หัวใจอยากลอง มารักกับเธอ
เฮ้ยอุ้ยเชี่ยใครวิ่งตัดมา
โอ้ยเอ้ย อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มาพี่
ไอ้
พี่ผมช่วยพี่ผมช่วยแล้วพี่
กูจอมืดกูจอมืดก่อนเดี๋ยวก่อนกูติดกูติดกูติดกู
พี่วิ่งนะพี่
กูจับอย่างเดียวเลยจังหวะ
เดินไม่ได้โอเคโอเค
พี่วิ่งเลยพี่วิ่งเลยพี่วิ่งเลย
นี้กูไม่ช่วยใครทั้งนั้นอะ
ไปแล้วไปแล้ว
ผมช่วยแล้ว
กูไม่ช่วยใครทั้งนั้นอะกูจำอย่างเดียวเลยวันนี้
ไปโดนกูว่ากูไม่ได้ทำอะไรเลยกูอยู่ตั้งไกลเนี่ย
ตุ๊กตาตุ๊กตาสองตัว
ทำไมมันยืนมันอยู่บนหลังคากะ
ใช่ใช่
ตุ๊กตาอยู่ไหน
พี่เจอแล้วพี่เจอ
เฮ้ย
มันต้องมีตัวที่อยู่
พี่เจอแล้วตัวหนึ่ง
มันจะต้องมีตุ๊กตาที่อยู่ชั้นใต้ดินแน่ๆเลยเว้ย
พี่มีเผา นี่แน่
ไม่ต้อง
ไม่
มุกเป็น
หยุดไม่พัก
เมื่อกี้ผีอยู่ใกล้ผม
เนย
อุ
อีกหนึ่งตัว
้ ย
ผีมันอยู่ใกล้ผม
ตัวแดงมันแล้วตัวแดง
อุ้ยรอบนี้มันเสียงดังเลยวะ
อุ้ยเห็นละเป็นมันอยู่บนหลังคา
อุ้ย พี่
ไม่นะไม่ใช่ผม
ต้อง พี่จะต้องรีบมาพี่จะต้อง
รักกันไหม
จุกอะ
ตุ๊กตากู
ไฟปิ๊บปิ๊บเลยปิ๊บปิ๊บเลย
พี่มันแดกตุ๊กตาผมไปแล้วพี่มันแดกตุ๊กตา
ปิ๊บปิ๊บเลย
เออมันแดกไปเหรอ
ผมไปแล้ว
ปิ๊บปิ๊บ
พี่หนีได้อยู่
ตุ๊กตาตัวหนึ่งอะอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยปิ๊บปิ๊บ
อุ้ย
พี่
ไปโดนพี่เฉยเลย
พี่
ครับ
ได้ตัวเดียวไปไหนวะเนี่ย
มารักกันไหมเออหายไปไหนวะ
อ้าวชิบหายละ
ตัวสุดท้ายตัวอาถรรพ์
เฮ้ย มึงถือไว้ปะเนี่ย
เย้ยทำไมตัวสุดต้องเป็นตัวสุดท้ายด้วยนะ
ใครวิ่งผ่านหน้าไปแวบแวบ
เฮ้ยอะไรแดงๆ
มารักกันไหม
เจอยัง
ไปกันตีเลยสัตว์
สูบกันไว้เถิดจะฝ่าไปทำไม
พ่อมึงตกใจหมด
เฮ้ยพี่ผมเจอผมเจอผมเจอ
เฮ้ยคนนั้นแม่ง
โอเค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 
ผมเจอผมเจอผมเจอนะพี่ผมเผานะผมเจอผมเจอผมเจอ
คนนั้นแม่ง
มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมาฉากแบบ
เดี๋ยวกูถ่ายรูปแป๊บนึงกูถ่ายรูปแป๊บนึงกูถ่ายรูปแป๊บนึง
ไม่น่าเจอ
เผาเผาเผา
ก่อนก่อน
กูได้รูปถ่ายแล้ว
เผาเผา
หลบไปก่อนกูโต หลบไป
อุ้ย
ไหนดูไหนดูไหน
เจอแล้ว
เก็บแล้วเหรอ
ผมเจอมันแล้วผมฉกมันมาแล้ว
อุ้ยมันลอย
ผมเนี่ย
ผีผีฮะ
ได้เป็น
ผมเนี่ย
เดี๋ยว
มันลอยได้
สุดๆแล้วผมเนี่ย
ผีกระโดด
ผีกระโดดเหรอ
ผีลอย
กูไม่เห็นกระโดดนะมันเดิน
เอาแบบ
ผีมันกระโดดเลยผีก้องก่อยผีก้องก่อย
ธรรมดา
เอาไป แล้วมันตามผมทำไม
ทำไมขาขาวจังวะ
เออ
ทำไมมันตามผมวะ
เออขาไม่ขาวจัดเลยขาวไม่ขาวอ่ะ
มึงลองปิดไฟดูดิมึงลองปิดไฟดูดิ น่ะน่ะ น่ะน่ะ
ขาวไหมอะขาวไหม
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟมันจะเห็นไหมลองปิดไฟดิ ไปแล้วว่ะเบ๊
พูดทำอะไรกันอยู่
ใครละ น่ะแล้วมึงก็เผาตอนที่กูแบบ
เฮ้ย
ไหน
เผาแม่งไม่พูดอะไรมากแล้วเผาแม่ง
ไม่อย่าตามผมอย่าตามผม
เอาเฮ้ย เฮ้ยก่อนพี่ไม่มีตัวตายตัวแทนว่ะก่อน
ไอ้ก้อนตาย
เสียใจด้วย เด็กเวน
รักกันไหม อยู่ไหนกัน
โอ้แบบสองต่อติดต่อกัน
ห้ามเหนื่อยห้ามพักห้ามทักห้ามบอก
ห้าม ห้ามเหนื่อยห้ามพัก
กูอยู่ด้วย
อย่าไปกลัวมัน
กูอยู่ด้วย
อย่าไปหวั่นเกรง
มึงอยู่ตรงฝั่งนู้นมันจะโดนก่อน
พี่ผม
ไม่เป็นไรมีตัวตา
บอกข่าวร้ายได้ไหมพี่
โอ้ยตกใจหมด
ตุเตน
ผมบอกข่าวร้ายได้ไหมพี่ใครอยู่
มีตัวตาตุเตน
ทำไมครับ
ข้างนอกห้องตอนเนี้ยใครอยู่ข้างบนตอนเนี้ย
เปะ
พี่
เอาเลย
ไม่
เอาไปเลยเอาให้มันสุดๆไปเลย
ไกล
จัดเต็มไปเลยพี่เอาแบบสุดตีนเลยนะพี่
ไม่
ใช่สุดตีนกระดิ่งแมวย้อนกระแมวหาดิ่งนะ
ผมอยากเอาไม้มาฟาด
มันตายสองตัวอะสองตัวไอ้ตัวนี้ไหนอะ
พี่เจอตัวหนึ่งละ
เป็นบัตรเดย์
มารักกันไหม
อีกตัวไหนอะ
นั่นกูโดนเลยกูอยู่ต่อหน้ามันเลย ใครเผาวะ
มารักกันไหม
ตัวตาจะแชทมานี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
อย่านะ
กูมีตุ๊กตา
คนดูจะตกใจเสียงอะไรก่อน
กูก็จ้องตั้งนานมึงจะเข้ามาไหมแล้วมันก็เข้ามาจริง
หายตัวหนึ่งให้ไวอ่ะ
ช่วยพี่หน่อยอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดิน ตุ๊กตาอยู่ใต้ดิน
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
เป๊ะเป๊ะกูช่วยเอาไป
โอเค
อืม หายากจัง
เอ้ย
เอาไปเลย
พี่อย่าบอกนะพี่เผา
ไม่
<laughs> เอาจริงอ่ะกูไปกูไปมึงไปไหนกูไปด้วยกูบอกเลย
เอ้ย
อยากให้มันเป็นตัวแดงใช่ไหมพี่ก็จัดให้
เอ้ย
มันตามเรามาเปล่าวะเป๊ะ
ไม่รู้ว่ะอยู่เดินหาตุ๊กตานี่ใครเนี่ย
โอ้ ไม่นะอยู่รวมกันแบบนี้
อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม
เฮ้ยอะไรแดงๆข้างล่างเบนกูเห็นมันวิ่งแบบ
รวมกันอยู่
อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม
แป๊บนึง นี่ทางตันไม่อยากอยู่ทางตัน
อยู่ริมไหมก่อน
พี่ผมกลายเป็น
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
มาแล้ว ใครโดนอ่ะ
ไปช่วยแล้วก่อนเอาไป
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยโอเคโอเค
ไปก่อนเนี่ยนั่นพี่เป้
เอ้ยออกไม่ได้กูออกไม่ได้
ผมเจอแล้วตัวหนึ่งผมวิ่งอ้อมอยู่ตัวหนึ่ง
ออกได้พี่ออกได้ออกได้
ออกไม่ได้จริงออกไม่ได้
พี่ พี่ผมเจอแล้วตัวหนึ่งพี่
ชุบหน่อยชุบหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ โอ้ไม่นะ
มันมากูแล้ว
โอ้สองคนติดกัน
ช่วยกูหน่อย ช่วยกูหน่อย
ผมเจอหนึ่งประเด็นผมเผาอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไปเลยเผาไปเผาไปเผาเอาไปเผา
เผาเผาเผา เผา
เร็วๆก่อน
เผาแล้วเผาแล้ว
เร็วๆ
เอาไม่ตาย
เออ
เย้
อ้าว เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้ท่าอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ ตาพี่เป็นโคตรสีวิไลเลยพี่
อะไร
เดี๋ยวพี่ยืนอยู่นิ่งๆก่อนนะถ้าผมแบบพี่ไปยืนอยู่ตรงที่มันมืดตรงนี้ดิไหนๆตรงนี้ตรงนี้
อะไรอะไร
พี่ไปยืนตรงนี้พี่ไปยืนตรงนี้พี่ไปยืน
อะไร มองกูทำไมเนี่ยกูทำอะไรผิดเนี่ยตอนเนี้ย
พี่ไปยืนตรงผมพี่ไปยืนตรงผมพี่ไปยืนตรงผม
ไอ้
แล้วพี่หันหน้ามาพวกผมนะ
เออ
แล้วพี่ใส่เพลง Shooting Star พี่
ไม่ใส่เพลงดราก้อนบอลดีกว่า แม่งใส่หลายๆอันเลย ชาร่าเฮดชาร่า
กูไม่ยินเลยกูอยากรู้ว่าตัวเองก็เป็นไรเนี่ย
ไอ้ โอ้โตพี่แบบตืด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 
อะไรวะกูเป็นอะไร
แม่งใส่ได้หลายเพลงเลยอะเป้อยู่นิ่งเดี๋ยวกูทำมีละ มึงไปอยู่สากเขียวดิเป้
เฮ้ยพี่ผมว่านะ วิญญาณของอีเนี่ยที่ตายไปเนี่ยผมว่ามันน่าจะมาสิงพี่เปแน่ๆเลยว่ะ
เฮ้ยเอาเป้ไปเผาเป้ไปเผา
ไม่เอา
เป้ไปเผา
เดี๋ยวกู
เอาเป้
ไปเผา
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ โอ้แบบน่ากลัว
พี่อย่ามากระเด้าผมดิพี่เด้าลมต่อไปอะดี
อะไรวะกูไม่รู้เลยเนี่ยกูอยากรู้
นี่มันฉายาเป้เด้าลมนี่หว่า
อะไรวะกูไม่รู้เลยตอนนี้
เฮ้ยก่อนพลังของพี่เป้ไม่ว่าเท่าไหร่อะ
มากกว่า 9,000 อ่ะ
ฮะ 9,000
มากกว่า 9,000
9,000 โอเคครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับฝากกด Subscribe ด้วยแล้วก็ไปติดตามทั้ง4มุมมองเหมือนเดิมนะครับผมก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับย้ำอีกรอบนึงว่าเมื่อต้องขอมาแล้วนะครับพักไว้ที่เท่านี้นะครับกับเกมนี้นะฮะ
ไม่ต้องขอแล้ว
มันจบ
ไม่ต้องขอแล้วนะขอละไม่ต้องขอละ
ไม่ต้องขออีก
ถ้าขอต้องเจอกับอีนี่อีกแล้วไม่เอานะ
ถ้าขอขอให้ผีตัวนี้ไปอยู่ที่บ้านน้องครับ
โคตรโหดร้าย
บอก
ไม่ต้องขอมาแล้วนะครับผมเพราะว่า มันมีเกมใหม่ให้เล่นอีกเยอะแยะนะฮะเดี๋ยวไว้รอดูเกมใหม่ๆเนาะนะครับกับเกมนี้
อีกอย่างนะพวกเราก็
พักแค่นี้ก่อนนะ
ค่อนข้าง
ปิดคลิปครับ